สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชรินทร์-เพชรารักอมตะ ห้าสิบ ปีชีวิตบั้นปลายอยู่ดูแลกันและกันแม้อายุจะ แปดสิบเก้า ปีแล้วก็ยังคงแข็งแรงสำหรับศิลปินแห่งชาติชรินทร์ นันทนาครที่พร้อมขึ้นคอนเสิร์ต สอง ทศวรรษชรินทร์อินคอนเสิร์ตหมายเลข ยี่สิบ มหากาพย์แห่งบทเพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังสองปีที่ผ่านมาทำให้แฟนเพลงคิดถึงคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุงเพลงไทยสากลจึงตั้งใจกลับมาจัดอีกครั้งพร้อมค้นเอาผลงานอมตะกว่า ยี่สิบ เพลงมาเลยทีเดียววินาทีนี้ที่คุณชรินทร์ในวัย แปดสิบสาม ปีที่ยังเปี่ยมล้นไปด้วยความกระชุ่มกระชวยและร่ำรวยอารมณ์ขันเดินประคองกอดแขนคุณเพชราในวัย เจ็ดสิบ ปีที่ยังคงไว้ด้วยความสง่างามความสุขที่ทั้งคู่ได้อยู่ร่วมกันในฐานะคนรักกำลังเป็นไปอย่างราบรื่นแต่แล้วฝันร้ายก็เริ่มย่างสามขุมเข้ามาเมื่อคุณอาเพชราต้องประสบปัญหาที่ดวงตาจนถึงขั้นศูนย์ดวงตาโดยคุณชรินทร์เผยว่าเขาร้องไห้บอกกับผมว่าเธอตาฉันไม่เห็นแล้วผมก็กอดเขาไว้ตอนนั้นผมรู้เรื่องนี้แล้วเพราะหมอบอกกับผมผมจึงพูดกับเขาอย่างหนักแน่นไปว่าเธอจำไว้อย่างเดียวในชีวิตนะฉันจะไม่ทิ้งเธอหลังจากประโยควรรคทองนี้วงสนทนาของเราก็เงียบงันไปด้วยความซาบซึ้งใจชั่วครู่ใหญ่ๆเลยทีเดียวและเมื่อได้พูดประโยคนี้ออกไปผมก็ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ในใจเลยว่านับจากนี้เป็นต้นไปผมจะต้องประพฤติดีปฏิบัติดีเป็นที่เชื่อถือของเขาให้ได้ต่อไปนี้เราจะไปด้วยกันตาไม่เห็นไม่เป็นไรจะเป็นกำลังใจให้ผมจะสู้ขยันทำงานจัดคอนเสิร์ตดีๆหาเงินให้ครอบครัวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ